เฮ้ยแล้วทุกคน นี่ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้พบกับผม พี่เสือ Channel นะครับ วิถีเด็กใต้นะครับ ก็วันนี้ผมมาทำคลิปซ่อนปลากัดกับทีมงานน้องๆครับ แต่ว่าวันนี้ ก็ไปมาหนึ่งแหล่งนะครับ แต่ ไม่ได้ทำคลิปครับ เนื่องจากน้ำมันลึกครับ แต่คลิปนี้ผมจะพามา ซ่อนบ่อปลากัดเดิมพันครับเขาว่าเป็นปลากัดที่ทนมากครับบ่อนี้นะครับ ผมก็พาไป test มาหลายตัวนะ แต่เฉพาะตัวที่เป็นแก้มแท่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะได้ไปกี่ตัวครับ คือช่วงบ่อมันระยะสั้นนะ แต่ว่ามีปลาเยอะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ซ่อนยากนิดนึง แต่ว่าแต่ละตัวมันก็ได้มาก็คุ้มครับ ก็มาดูกันครับ นี่วันนี้ผมจะพามาซ่อน บ่อ ดูครับ เขาเรียกว่าบ่ออะไรนะคลองโชนใช่ไหม บ่อในคลองโชนนะครับนี่ครับว่าบ่อในคลองโชนครับก็ไม่ใช่แถวบ้านของตัวเองนะครับ เป็น แถวบ้านของพี่เขยของนี่ครับ ทีมงานครับเด็กโคงครับ ก็มาดูกันครับว่า วันนี้ เราจะทำภารกิจได้ปลาแก้มแท่นไหมหรือเปล่าครับ เราต้องเลือกเป็นตัวแก้มแท่นนะเพราะว่า ตัวแก้มแท่นเนี่ย ผมเทสดูเลยครับ คือกัดกับลูกเชื้อได้สบายๆเลยครับ ถ้าเลี้ยงมันดีๆครับ อ่ะมาเลย นี่จะพาไปหาทำภารกิจหาแก้มแท่นครับ แต่ตัวว่าตอนนี้เราหาวอดกันครับพกมองหาวอดกัน ถ้าปลา ที่กัดวอดนะครับ ก็คือมันจะเป็นปลาที่ พร้อม ที่จะต่อสู้นะครับ คือมันจะเป็นโอ้นี่มัน วอดปลากิมเล้ง คือมันพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วก็มันจะดุเป็นพิเศษนะครับ มันจะดุกว่าปลาที่เรา ซ่อนสุ่มนะครับ สุ่มมั่วๆไปนะ คือเราจะหาพยายามหาที่มันเป็นบอดก่อน อุ้ยนี่ครับทุกคน ก็เป็นตัวเมียนะทุกคน เป็นตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียมันต้องมีตัวผู้ ก็บ่อนี้เราก็มาเน้นเลยนะครับ แต่ว่า เราพาไปลองดูนะครับ ก็เพื่อนแนะนำมาครับ อุ้ย ตัวเมียอีกแล้วทุกคน เห็นไหม คือเขาแนะนำมาแล้วว่า ปลากัดบ่อนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วผมก็ลองพาไปเทสดูแล้วครับ ก็สามารถกัดกับลูกเชื้อได้ดีครับ แต่ว่าเชื้อไม่ต้องมากนะ โดยเฉพาะแก้มแท่นครับ ถ้าไปกัดกับลูกเชื้อที่เชื้อต่ำนะครับ ชนะแน่นอนครับ นี่ การันตีมาแล้วครับ ไม่มีทุกคน
จริงๆมันมีเยอะนะก่อนหน้านี้แต่ว่ามันอาจจะซ้อนยากนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้มีแต่เราครับมาซ้อนในบ่อนี้ครับแต่ว่าเราจะพยายามหาตัวที่มันเป็นแก้มแท่นครับนี่เจอแล้วทุกคนใช่ไหม โอ้ตัวเมียครับทุกคนไปแล้วตัวเมียครับทุกคน นี่ทุกคนเฮ้ยตัวเมียตัวผู้ตัวไหมเมียนี่ตัวเมียทุกคนแก้มแท่นตัวเมียดูบ่อครับคือมันซ่อนได้ระยะสั้นที่เหลือมันลึกนะครับบ่อนี้ไปทางนู้นครับตอนนี้เราวนมาทางนี้ บอกได้เลยทุกคนบ่อนี้สุดๆ ผมก็อาจจะซ่อนลำบากนิดนึง มันต้องถือกล้องด้วย ไม่มีทุกคน เดี๋ยวจะซ่อนไม้ดูนะจะไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังด้วย
ยังไงเราก็มาถึงนี่เราต้องได้ไป นี่ไงทุกคนเจอแล้วครับโอ้โหมาถึงก็ สีเขียวเป็นไงทุกคนนี่พกติดกองดิ ซองมาบี นี่นะครับทุกคนเป็นไงโอ้โห อุ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นแก้มแท่นนะ มองเห็นปลาไหม นี่ทุกคน เป็นไงล่ะทุกคน แต่ตัวนี้มันไม่ได้เป็นแก้มแท่นนะ แต่เราจะมาหาภารกิจแก้มแท่นกันนะครับทุกคนเพราะมันเป็นปลาที่ทนกว่าแก้ม2 ขีดนะครับอ่ะ โอเค นี่ทุกคน มากับทีมงานเด็กโกงนะทุกคน ตัวนี้เป็นทับหน้านะทุกคนเราจะให้นำไปก่อน <laughs> โอเคครับนี่ครับดูตัวแรกนะครับ นี่โอ้โหก็คือไซส์กำลัง สวยพอดีครับ อายุกำลังได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแก้มแท่นนะทุกคน คือภารกิจวันนี้เราจะมาหาแก้มแท่นกันนะครับ แต่ว่าเราก็เอาไปเหมือนกันนะครับถึงจะไม่ใช่แก้มแท่นแต่มันก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าปลาไปกัดลองเดิมพันมาแล้วก็สุดยอดครับ ปลาชุดนี้ ทน ทนจริงๆ
โอ้ปากว่าได้ โอ้ปากว่าดิถือกล้อง เฮ้ยเห็นอะไรครับทุกคน ตัวสีแดงๆนะ ให้ทีมงานถือกล้องทุกคน ผมถือกล้องนะทุกคนลำบากนิดนึงแต่เราจะพยายาม โอ้โหสงสัยมันผ่านรูไม่ได้แล้วแสดงว่าตัวไม่ใหญ่นะทุกคนถ้าผ่านรูไม่ได้ คือเราแบบนี้คือคัดตัวที่มันใหญ่จริงๆนะทุกคนมันจะผ่านรูนี้ไม่ได้นะแต่เราจะพบมองเลยว่ากันนะ แต่ว่าเราอยากแกล้งบอกดีว่า โอ้ยเจ็บตาไหล ไปฝั่งนู้น โอเค มาฝั่งนู้นทุกคน จะได้แก้มแท่นไหมเนี่ยวันนี้ผมไม่ทำให้ FC ผิดหวังแน่นอนครับผมต้องเอา ตัวที่เป็นแก้มแท่นมาได้ เฮ้ยทุกคนเจอแล้วเฮ้ยแต่ว่าเป็นปลาตัวผู้นะทุกคน ปลาตัวผู้แต่ทำไมโอ้คนติดกล้องพอดีเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอเช็คกล้อง ขอตั้งตะกร้านะทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวผู้ตัวเมียไม่แน่ใจ
นี่ทุกคนดูกันครับ นี่ครับแต่ไม่ได้เป็นแก้มแท่นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลา สีนี้ก็ สุดยอดนะทุกคน ถ้าเป็นแก้มแท่นสีอิฐนะทุกคนไม่ใช่ออกสีดำนะ คือสุดๆครับ เอาตัวนี้ไปด้วย โบ๊กในขวดได้ โอเคนี่ตัวที่สอง
โอ้ย นี่ทุกคนอุ้ยใช่ตัวเมีย ไปทุกคน เราจะทำน้ำกัน ลูกปลาทุกคนตัวเมีย โอ้โหหากินเลย ไป ผมไปหาปลาไปหาวัวนะบ่อนี้ไม่ลึกเท่าบ่อเมื่อกี้นะบ่อเมื่อกี้เราไปซ่อนมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูผลงานนะพอดีผมถือกล้องไม่ได้ แต่เป็นปลาที่ ดีอยู่อีกหนึ่งบ่อครับ บ่อที่เราไปซ่อนเมื่อกี้ แต่ว่าบ่อน้ำลึกเป็นปลาที่อยู่น้ำลึก เจอเลย คือเรามาเอาเกือบจะหมดแล้วทุกคน
นี่ไงทุกคน ตัวไหนตัวเมียไหม โอ้โหตัวเมียอีกแล้วครับพร้อมหอยโข่ง นี่ทุกคน เจอตัวผู้แล้วทุกคนนี่ เป็นตัวสีอิฐนะ โอ้สีนี้บอกได้เลยทุกคนทน โดดมาโอเคมัน ไม่รุด อ๋อ เฮ้ยทุกคนเกือบหลุด โอ้โห เด็กโค้งเราจับไม่ดีเลยครับ โอ้สามตัวนะ แต่ว่าเป็นสีออกอิฐนะ แต่ถ้าเป็นสีอิฐแก้มแท่นนะทุกคนบอกได้คำเดียวว่า สุดยอดมาก คือดีครับ โอ้ ติดน้ำ โอ้ยนี่ไงทุกคน แก้มแท่นหรือเปล่า ใช่ไหม เอา ไม่ใช่นะทุกคน โอ้ไม่เจออีกแล้วแก้มแท่น ไม่เจอแก้มแท่น นี่ทุกคน เจออีกแล้วทุกคน อู้ตัวนี้ใช้ได้ทุกคนตัวใหญ่ แต่ไม่ใช่แก้มแท่นนะ ดู เอา เจออีกแล้วนะ ตัวนี้ตัวใช้ได้เลยนะ นี่ผลงานนะนี่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่แก้มแท่นนะอุ้ย แต่ก็โอเคอยู่ ใส่เลือดเดียวกัน เฮ้ยปลามันเข้ามาในนี้เพราะว่าน้ำมันเย็นนะทุกคน โอ้ เจอตัวเมียสีแดง โอ้ทุกคนเจอแล้ว
เกมเต็ง
แก้มเท่นหรือเปล่า
นั่น
เดี๋ยวดูครับ โอ้โห อันนี้ซ่อนนะเปิด โอ้ยแก้มเท่นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจับมันก่อน บังแดดหน่อย บังแดดหน่อยโอเค เดี๋ยว อุ้ยเกือบจะแท่นนะทุกคนแก้ม2 ขีดนะ เห็นไหม โอ้ยสีเขียวสวยมากเลยไซส์กำลัง สวยพอดีเลยนี่ ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไป ฟอร์มดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน ปลาบ่อนี้นะครับ
แต่เรื่องกัดเรื่องใจนี่มาสุดๆครับ มาจนเขาจำหน้าเราได้หมดแล้วครับเรามาบ่อยเกินครับ จู้ได้ปลาหมอ นี่ซ่อนแบบไม่ต้องหาบอลนะ เราไปทางไหน ไม่มีบอล ไม่มีบอล อุ้ยไม่มีบอลแต่เจอตัวเมียทุกคน ตัวเมียตัวสีดำข้างหน้ามีตัวผู้นะมีตัวเมีย อุ้ยปลาจริง หายากมากเลยที่จับฟอง ไม่เจอ ตรงนี้น้ำเย็นมากเลย โอ้โหไม่มีทุกคน
มันมีคนมาซ่อนเยอะนะทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยมีนะ แถวนู้น มีคนลงด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแถวนู้นกันว่ะแถวนู้นเราไม่เคยไปเลย
นี่เราบุกป่าเลยทุกคน นี่เราบุกป่าเลยทุกคนเพราะว่าแถวนี้เพื่อนบอกว่าไม่ค่อยมีนะทุกคน แต่ผมว่าน่าจะมี คือน้ำมันตื้นมาก ที่ไม่มีน่าจะน้ำร้อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอ้ยไม่มีอะไรน่าจะไม่มีนี่ทุกคน นี่โอ้ยตัวเล็กมีลูกมันแสดงว่ามีนะทุกคนโอ้แถวนู้นมีรอยคนลงนะ ผมว่าฝั่งนู้นมันน่าจะมีนะไม่ค่อยมีใครลงนะทุกคน แต่ด้านนี้นะทุกคนคือเตียน ระวังบ่อนะมันมีกันมามันมีเขาวงไหมคือเยี่ยมเลยใช่ไหมมีบ่ออยู่แต่นี้มันมีบ่อเลยนะบ่อล้าง ตกบ่อลงไปคือหายเลย หายไปจากไม่ได้แน่นอน ไม่มี เดี๋ยวเราจะวนกลับกันนะทุกคน วนกลับกันดีกว่าดูได้ว่าตอนกลับจะได้ไหมแต่ตอนกลับได้ที่แล้วมันคือเป็นพ่อนี่เจอเฮ้ยตัวนี้ตัวเมียก็จะท้องทุกคนน่าจะมีตัวผู้อยู่ ผู้เหรอ
โอ้ยนี่ไง โอ้ยทำไมตัวดำอย่างเลยทุกคน เอาไปด้วยครับ เราจะพาไปผสมพันธุ์นะ ตัวดำมากเลย น่าจะพร้อมผสมพันธุ์แล้วแหละ เราหาตัวผู้ไม่เจอนะ ตัวผู้มันน่าจะ โดน เขาเอาไปแล้ว ได้ นี่นะ มันจะออกสีแดงนะพวกนี้มันจะไม่ค่อยเข้าสีนะทุกคนปลาชุดนี้ แต่ว่าเรื่องความทนสุดยอดมากครับ มันไม่ค่อยเข้าสีนะ มันจะออกสีอิฐแดงนะทุกคนที่เขาเรียกว่าสีอิฐแดง ปลากัด แต่เรื่องใจสีนี้สุดๆครับ
ตัวผู้นะ ตัวผู้มันอยู่ครับ ตัวเสียงอะไรอย่างเป็น แสดงว่าต้องมีคนมาช้อนกันมันหมดสายไปแล้ว มา คือไม่ได้มีแต่เรามาช้อนนะต้องมีคนมาช้อนเยอะมากเลยน่าจะหมดบ่อแล้ว เฮ้ยทุกคนแต่เป็นตัวเมียนะ ตัวเมียตัวเมีย ปลาบอลมาซ้อนกันปลาจ๋า เฮ้ยเฮ้ย ปลาอะไร
เฮ้ย เจอแล้วทุกคน ก็เป็นตัวผู้นะ แต่ก็เป็นไซส์ มินิ ก็ นี่ ไง ไซส์มินิ ก็ปล่อยมันไปนะ ให้มันผสมพันธุ์บ้าง แมว ตัวเล็ก โอ้ยอะไรกัดขาเลย เฮ้ย อะไรกัดขาทุกคน เฮ้ย อะไรกัดขา เลย ลิงมาเอาไม่ได้ ฟังนู้นนามีนานี่ไปฟังนู้นไป โอ้โห ไปหลังบ้านมีนะ ไปไหม
เดี๋ยวนี้แก
เออ เจอแก้วแล้วทุกคนเรามาลืมแก้วเอาไว้ทุกคน โอ้ มีหลอดด้วย พร้อมน้ำดื่มเรียบร้อย <laughs> โอเคทุกคน มาลืมแก้วไว้นานแล้ว โอเควันนี้ภารกิจเจอแก้วแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานครับ โอเคผลงาน นี่วันนี้ไม่เจอแก้มแท่นนะทุกคนแต่ว่า ก็ตัวใช้ได้อยู่ทุกคนดูนี่ คือบ่อนี้มัน เป็นปลาที่กัดดีนะทุกคนแต่ว่า น่าจะมีคนมาเอาไปหมดแล้ว <laughs> พอเห็นเรามาเอามากเกินทุกคน เรามาซ่อนเกือบจะทุกวันแล้วทุกคน ดีไม่ดีก็คือซ่อนจน เตียนหมดแล้วไปทุกคนโอเคครับวันนี้ โอเคครับทุกคน ก็วันนี้หลังจากที่ผม พาไป ซ่อน บ่อที่ผมบอกว่าเดิมพันกับน้องในทีมงานนะครับทุกคน ก็มาดูกันครับว่า มันจะสวยขนาดไหนครับเวลาเราเอาขึ้นมาฟอร์มครับ ก็มาดูกันครับ ก็นี้ครับชุดที่ไปซ่อนกับ น้องๆในทีมงานครับ อมมาได้ประมาณ3 วันแล้วครับก็ เริ่มมีอาการครับมันจะไม่ค่อยลงสีเท่าไหร่ครับ เอาตัวนี้ก็พาไปกัดมาแล้วครับ แต่เจ้าตัวเล็กครับ ก็ชนะมา ไม่นานครับ โดนมาแผลเดียวครับ3ตัวนี้ก็ยังไม่ได้กัดเลยครับ โอเคครับ ดูครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ก็จะไม่พลาดคลิปสนุกๆในครั้งหน้าครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนครับ ก็สวัสดีครับ